สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มาพบกับสาวแต่อีกเลยเด้อ มื้อนี้สาวแต่ก็สิกินข้าวเนาะ ผัดกะเพราไก่นะคะ เฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เฮ็ดแล้วเมื่อตะกี้ มาเด้อ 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 จากพี่สาวของน้องแต่ทุกคนนะคะ มาเด้อจ้าเด้อ พี่แก้วน้องเอ มาเด้อจ้าเด้อ แล้วก็พี่สาวทุกท่านเลยนะคะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวน้องแต่เด้อค่ะ ทางไทยทางลาวฝรั่งอังกฤษมีก็ได้เนาะค่ะเนาะ มา มาจ้ะ แซ่บๆค่ะ กินแต่เช้าแล้วก็นี่มีของหวานอีกนะคะ ต้มหวานมักสลี ปลูกเองอีกละคือเก่า มา มา ปลูกคือเก่า กินของตัวเองคือเก่า ข้าวเช้า ขอโทษนะพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าค่ะ กินข้าวเช้าบ่ได้กินกับบ่าวเอจัดแซ่บๆ กินไปเว้าไปเด้อพี่น้องเด้อ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาบ่เลิกบ่ลาเลย เข้ามาว่า เหมือนกับจะบอกว่าอย่าลิ้นยาวนะ อะไรประมาณนั้น บอกเฮาอะนะ ย้านเฮาเว้าหยังน้อ เพิ่นว่า นี่เหรอ เพิ่นว่า อย่าลิ้น ไอ้ลิ้นอย่ายาวเด้อ เพิ่นว่า เอาแล่ ไปตักเอาใหม่สิคะ
หนูกินไม่หมด หนูกินไม่หมด กินสองคำเท่านั้นแหละ ใหม่แค่หน่อย
แต่ก็บ่ได้นี่ดอก ก็ข้องใจ ข้องใจว่า เฮาก็บ่ฮู้จักเพิ่น เพิ่นก็บ่ฮู้จักเฮา สิมาเว้าหยังว่า อย่าลิ้นยาวเด้อ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็บอกว่า อย่าลืมบุญคุณ เพิ่นว่านะ และอีกอย่างหนึ่งก็อีกข้อหนึ่งเพิ่นก็ว่าหยังก็
คำหนึ่งไปแล้ว
อีหยังนี่แหละ ลืมบุญคุณอีหยัง ลิ้นยาวเรื่องอีหยัง เฮาก็ถามนะว่า เอ้า อะไรเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ ไอ้ลิ้นสั้นลิ้นยาวนี่ แล้วก็นกสองหัวสามหัวนี่มันหมายความว่าแนวใด เฮาก็ เพิ่นก็ว่าคิดเอาเองแล้วกัน เพิ่นว่า คำว่าคิดเอาเองแล้วกันนี้ ต่ำเลย ฮู้เลยว่าเป็นไผ ฮู้ค่ะ คำนี้ออกมาแล้วฮู้ว่าเป็นไผ จอบเบิ่งอยู่เนาะสาว ขอบใจเด้อที่จอบเบิ่ง ขอบใจหลายๆ ในเมื่อข้อยก็บ่ได้ออกมาด่าผู้ใด ออกมาเว้าใส่ผู้ใดเนาะ บ่ได้ออกมาด่า มันค่อยออกมาด่า สมควรเว้าใส่ข้อยอยู่ว่าลิ้นยาว อย่าลิ้นยาว อย่างนั้นอย่างนี้ อย่าเนรโคกละคุณ จังซั่นจังซี้ ข้อยก็คือบ่ได้ออกมาด่าไผ แล้วก็เฮาก็บ่ฮู้จักกันอีกเนาะ คันเจ้าเป็นคนที่ว่า เจ้าดอกค่ะ เจ้าเว้าหยังก็เว้าไปโลด บ่แคร์ดอกคำเว้าของเจ้าหั้นเด้อ ข้อยบ่เอามาใส่ใจ เจ้าอยากเว้าหยังก็ถามตรงๆ เจ้าอย่าใช้คำอันนี้กับข้อย ข้อยบ่ฮู้นำแต่เจ้าดอก ว่าให้คิดเอาเอง ว่าซั่น เจ้าอย่าเว้าและถิ่มว่าให้ข้อยคิดเอาเอง ข้อยคิดบ่เป็นค่ะ เรื่องแบบนี้ข้อยคิดบ่เป็นดอกค่ะ ข้อยเป็นคนซื่อ ข้อยบ่ทันหัวคนดอกค่ะ ข้อยเป็นคนซื่อเด้อ ข้อยถามว่าหมายความว่าแนวใด ไอ้ลิ้นสั้นลิ้นยาวนี่ ก็คิดเอาเองติ เพิ่นว่าคิดเอาเองแล้วกัน เพิ่นว่า เอ้า ข้อยบ่คิดบ่ออกค่ะ ว่ามันหมายความว่าแนวใดเนาะ แล้วก็เจ้าอยากฮู้หยังก็ถามข้อยตรงๆ ก็ได้ ข้อยก็สิบอกอยู่ดอก ถ้าเรื่องคือที่ข้อยบอกได้ เรื่องข้อยบอกบ่ได้ ข้อยก็สิบ่บอก เรื่องที่ข้อยบอกบ่ได้คือข้อยบ่ฮู้เท่านั้นล่ะ ว่าฮู้ว่าเจ้ามาไม้ใด นับข้อยเนาะ ข้อยบ่เก่งในด้านนี้ได้ ด้านนี้ข้อยบ่เก่ง ข้อยขออยู่แบบทำคลิปเมาะๆ แมะๆ ดีกว่า ข้อยบ่มักไปด่าผู้ใดหั้นนะ คันถ้าถามมาแฮงข้อยก็สิตอบแฮงถ้าถามมาค่อยข้อยก็สิตอบค่อย คนเฮาเห็นว่าซื่อมันก็บ่ได้ซื่อเกินไปค่ะ เพราะว่า ด่าคักด่าแน่หลายมันก็ซื่อบ่ได้ดอกเนาะ อันนี้ก็ถึงขั้นว่าเขาเจ้ายังบ่ด่าเขาเจ้าแค่ถามว่า อย่าเป็นคนนี้ละคุณอย่าเป็นคนลิ้นสั้นลิ้นยาวจังซี่นะแต่เพิ่นด่าโคตรพ่อโคตรแม่ค่อยๆก็เอาโลดแล้วค่อยก็ได้ ลิ้นก็คือบ่ได้ยาวคันว่ายาวก็เนาะธรรมดา ให้ค่อยคิดเอาเอง ใช้คำนี้ เจ้าเป็นคนเว้า บ่แม่นแต่เจ้าฉันบ่ล่ะเป็นคนลิ้นสั้นลิ้นยาวในเมื่อค่อยก็บ่ได้ไปเกาะแกะกับผู้ใดบ่ได้ไปด่าผู้ใด บ่แม่นแต่เจ้าผู้ใจเว้าหั่นบ่ลิ้นสั้นลิ้นยาวเนาะ ค่อยได้ยินความจากผู้นี้ค่อยก็บ่ได้ไปเว้าให้ผู้นั้นฟังค่อยได้ยินคำผู้นั้นค่อยก็บ่ได้เว้าให้ผู้นี้ฟังเนาะ ค่อยก็บ่ได้ยินอีกคำจากผู้นั้นผู้นี้นะ บ่มีไผโทรมาบอกค่อยดอกค่ะพี่น้องค่ะบ่มีเด้อ สาวแต่นี่บ่มีไผเด้อ บ่มีไผโทรมาให้ค่อยเว้าจังซั่นจังซี่ดอกค่อยเว้าเองค่อย ค่อยเว้าเอง ค่อยฮู้แบบใดเห็นแบบใดค่อยก็เว้าตามที่ค่อยฮู้ค่อยเห็น บ่มีคนมายุแยงตะแคงรั่วค่อยดอกค่ะเห็นว่าค่อยเป็นคนซื่อคนโง่ก็ได้เนาะ หก ถามมาต่อไปได้ค่อยมักแบบนั้นมักถามมาต่อไป แล้วอีกอย่างหนึ่งค่อยก็เป็นคนสาธารณะเนาะค่อยอยากไปซ่องใดค่อยก็ไปเนาะ ค่อยอยากไปบ้านใดค่อยจะไปซ่องใดค่อยก็ไป ความพอใจของค่อยอยากไปเนาะ อยากไปเที่ยวบ้านใดอยากไป กดไลค์กดแชร์ให้บ้านใดค่อยก็ไป ค่อยเป็นคนสาธารณะบ่แม่นคน อยู่กับ จุกอยู่กับ คำเว้าของคนเนาะ ถ้าเจ้าอยากฮู้หยังถามค่อยโดยตรงหรือว่าโทรมาก็ได้ เบอร์ค่อยเจ้าอาจสิฮู้ โทรมาถามแล้วค่อยตอบให้เลย ไม่ต้องมาถามในคอมเมนต์ ถามในคอมเมนต์นะเจ้า ถามแบบ ลิ้นสั้นลิ้นยาวหัวสองหัวสามหัวนี่ค่อยตอบให้เจ้าบ่เป็น คนซื่อเนาะถามมาก็บอกว่าค่อยคือว่าลิ้นก็คือเก่าอยู่นะคือบ่ได้ยาวออกปานใดว่ะ พ่อแม่ให้มาซ้ำใดก็คือซ้ำนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เว้าอีหยัง สืบอีหยังก็สืบให้มันตรงๆประเด็นนี่เด้อค่ะ ค่อยไปเว้าหยังให้ผู้ใด ค่อยก็อยู่ส่วนกลางนี่ล่ะ ค่อยก็บ่ได้เว้าใส่ไปได้บ่ได้เอ่ยชื่อไปเลยเท่าที่ค่อยเอ่ยมานี่ก็คือพี่แก้วกับน้องเอ๋เนี่ยค่อยเอ่ยความดีกับเจ้าอ่ะนะ ไม่ได้เอ่ยใส่ไปเลยเนาะขอโทษเด้อค่ะพี่แก้วเอาพี่แก้วออกมา เว้าอีกแล้วขอโทษขอไปน้ำหลายๆเด้อพี่ขอเอ่ยชื่อพี่แก้วเนาะกับน้องเอ๋เนาะ ขอโทษขออภัยค่ะพี่สาว เพราะน้องรักและน้องจังเว้าเนาะน้องรักแล้วเนาะแล้วน้องรักและเคารพ เฮาจึงเอ่ยเพิ่นบ่อยๆเนาะเฮาเคารพเพิ่น เฮาจึงเอ่ยได้ เพิ่นบ่ถือบ่ว่าคำว่าเอ่ยคำที่ดีเฮาบ่ได้ด่าบ่ได้เว้าสั่งใส่เพิ่นเนาะ คันเว้าก็สิเว้าว่าเว้าถึงพี่แก้วกับน้องเอแหละเว้าความดีแหละเฮาก็บ่ได้ด่าผู้ใดบ่ได้เว้าใส่ผู้ใดเนาะ บ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดอีกนะ พอเด้อบ่ต้องคอมเมนต์มาถามข้อยอีกเด้อ ข้อยบ่ฮู้ มันอยากฮู้ก็โทรมาถามข้อยโลดเบอร์ค่ะก็สิฮู้อยู่ดอกถามเอา แถวนั่นแหละ ถามเอาแถวในคอมเมนต์นั่นแหละเบอร์ข้อยก็อยู่แถวนั้นแหละ โทรมาถามโลด ง่ายดี บ่ต้องมา เขียนคอมเมนต์ให้มันเมื่อยมือดอก มาบัดนี้พี่น้อง ต้มหวานมักกะลี่ได้บัดนี้ ตบท้ายตบท้าย ตบท้ายด้วยหวานหมากสลี ช่องข่อยก็ยังบ่ฮอดร้อยฮอดพันอยู่เด้อจะมาคอมเมนต์ ได้แล้ว จักมีหยังกับข่อยแท้ ข้องใจหยังนำข่อย เดือดร้อนอีหยังนำข่อย มันเข้าบ่เข้าใจนำ FC ข่อยก็ได้ หมายถึง FC ที่อยากฮู้อยากเห็นเด้ออยากฮู้อยากเห็นนะ FC ที่เพิ่นดีเพิ่นก็ ดีเนาะค่ะ เฮาบ่เอ่ยถึงอันนี้ FC เพิ่นดีทุกคน เอ่ยแค่คนที่เขาเขียนมาว่าสเตน่ะ สำหรับคลิปนี้พอเท่านี้นะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่ ฝากบอก FC ท่านนั้นด้วย อยากฮู้อย่างถามตรงๆก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมรับฟังค่ะ กราบขอขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบาย